คำว่าเหงาของเรามันเท่ากันไหมแค่ฉันไม่มีเธอเมื่อวานก็นานไปเมื่อวานก็นานเกินไป
หนึ่งนาทีที่ไม่ได้เจอมันนานมาทั้งปีหนึ่งชั่วโมงที่ไกลกับเธอทำไมมันนานมันหลายปีจะไม่หนึ่งวันที่เราไม่เจอมันนานจนนิรันดร์คิดไปเองว่าเธอให้รอแต่เธอไม่คิดมัน
มีแต่ฉันก็ความทรงจำเอาไว้ไม่ไปไหนทั้งที่เธอนั้นเดินไปไกลไม่รู้ว่าเธออยู่ที่ไหนก็กลัวแค่ฉันจะรอเธอไม่ไหว เมื่อวานก็นานเกินไป ฝากติดตามรายการมะปรางจับไมค์นะคะ ได้ทาง YouTube ช่อง One Playground ค่ะ หรือว่าจะชมคลิปอื่นๆนะคะ ได้ทางนี้เลยค่ะ
ผมเหรอ
<laughs> ข้างๆนี่
อ๋อฝั่งนี้อ๋อ
ข้างๆนี่
ฝั่งนี้นะ
เป็นไง